นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา
ไม่ใช่ท่านจะเป็นคนช่วยเหลือจัดการหรือ
สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธังวันทามิธัมมังวันทามิสังฆังวันทามิ สี สี สุวรรณ คราชวิสุทธิเทวา มหานาโค มหาลาโภประสิทธิเมโทติยัมปี สี สี สุวรรณ คราชวิสุทธิเทวา มา นาโค มหาลาโภประสิทธิเมตาติยัมปี สี สี สุวรรณ คราชวิสุทธิเทวา มหานาโค มหาลาโภ ประสิทธิเม เสียนสี แก้วคำกองนาชีนีวิสุทธิเทวีมานาชีมหาลาโภประสิทธิเมโทติยัมปี เสียนสี แก้วคำกองนาชีนีวิสุทธิเทวีมานาชีมหาลาโภ ประสิทธิเมตาติยัมปี เสียนสี แก้วคำกองนาชีนีวิสุทธิเทวีมหานาชี มหาลาโภ ประสิทธิเม เสเทกิจจังเสเทกัมมังเสทิการิยังตถาคโตเสทิเตโชชัยโยนิจังเสทิลาโภ นิลันตรังสปาสิทธิภวันโตเม นะโมตัสสะภะคะ วะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
เกิดปิติคุณโยม ชาวพม่าเขามีความเชื่อว่าพ่อค้าสองคนนั้นน่ะก็คือ เป็นเขาถึงจะสละทำไมเขาถึงสละสิ่งของมีค่าไว้บูชาคนที่มีโรคภัยอายุ
ปู
ตั้งแต่
สุวรร
1 ปีไปจนถึง100 ปีไม่เคยกินยาไม่เคยเข้าโรงพยาบาล
ณ คารา ป
มีหรือเปล่าคุณโยมู
สุวรร
เหมือนกับครูบาอาจารย์ของเราหลายๆรูปหลายๆท่านบางองค์บาง
ณ คราช ปูสุวรรณ คา ราชปู สุวรรณ คราช บังเกิดองค์ทรงธรรม น้ำสุวรรณนาคมากบนยา นาคาทรงงาม เลื่องลือนามกายา ทรงพระวรกายใหญ่ยางดังทองล่องลอย คอยอยู่ว่างนานมานานพันปี ดีที่สมพระฤกษ์เสือนมานะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธังวันทามิธัมมังวันทามิสังฆังวันทามิ สี สี สุวรรณ คราชวิสุทธิเทวา มหานาโค มหาลาโภประสิทธิเมโทติยัมปี สี สี สุวรรณ คราชวิสุทธิเทวา มานา โค มหาลาโภประสิทธิเมตาติยัมปี สี สีสวรรณาคราชวิสุทธิเทวามหานาโค มหาลาโภ ประสิทธิเม เสียนสี แก้วคำกองนาคีนีวิสุทธิเทวีมหานาชีมหาลาโภประสิทธิเม โทติยัมปี เสียนสี แก้วคำกองนาคีนีวิสุทธิเทวีมหานาชี
เพิ่นก็
มหาลาโภ
สิล่ำ ถวายล่ำฟ้อนบูชา
ประสิทธิเม
เพื่อเป็น
ตาติยัมปี
สักการะบูชา
เสี
หลังจากที่
ย นสี
ฟ้อนถวายสักการะเสร็จแล้วก็จะเป็นการ
แก้วคำกองนาคีนีวิสุทธิเทวี
เทหล่อ พระประธาน ตอนนั้นก็คือพระสงฆ์ทั้งหมดจะได้
มหานาชี มหาลาโภ
เจริญชัยมงคลคาถา คุณโยมทุกท่านก็จะได้อธิษฐานจิตอธิษฐานใจช่วยกันเด้อผู้ใด
ประสิ ทธิเม
อยาก
เสเท
ซอยแห้งนะซอยแห้งบ่มีปัจจัย
กิจจังเสเท กัมมังเสธิการ
บ่มีปัจจัยซอยิเพิ่นก็ซอยแห้งกำลัง
ยังตถาคโตสิทธิเตโช
ก็ร่วมกัน
ชัยโยนิจจังสิทธิลาโภ
ช่วยกันนะครับวันนี้ช่วยกัน
นิรันตรังสปาสิทธ
ตราบใดที่ยังเท
ิ ภ วันโตเม
ปูนซีเมนต์หล่อพระประธานยังไม่เสร็จ อย่าเพิ่งกลับเด้อผู้ใดกลับก่อน บ่ได้โศกไหน
นะโมตัสสะ
อาจารย์สมจิตเพิ่งจะเฉลยว่า
ภะคะวะโต อะระหะโต
พระประธาน
สัมมา
ปางประธานพรนี่สูงส่ำใด
สัมพุท ธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
<laughs> มื่อนี้ละคุณยายจะได้ของดีเด้อ
อะระหะโต
อาจารย์สมจิตบอกว่า
สัมมา
พระพุทธรูปปางประธานพรความสูง
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
จากพระบาท จากพระบาทมองไหนคุณโยม
อะระหะโต สัมมา
มองตีนเพิ่นน่ะนะบอกภาษาบ้านเฮา
สัมพุทธัสสะ
มองตีน
พุทธังวันทามิธัมมังวันทามิ
เป่าภาษาราชาศัพท์บอกว่า ที่พระบาทที่พระบาทสูง
สังฆังวันทามิ
หนึ่งสองโอ้เสียงไม่
สี สี
มันคือกันบ่ต่างกันนะ
สุวรรณาคราชวิสุทธิ
สุคนสุกินเข่าภาษาเฮาสั่งมาต่าง
เทวา มหานาโค
สุคนสุอาบน้ำสั่งมาเกี่ยงต่างกันแท้นอหนอคนคือกันนะ
มหาลาโภ
บุญบ่หลายเท่ากัน
ประสิทธิเม
โยมพ่อโยมแม่โยมคณะศรัทธา
โทติยัมปี สี สี
เจ้าภาพนะในวันนี้นะครับที่
สุวรรณา คราชวิสุทธิเทวา
ร่วมกันมา ทำบุญนะครับ
มานาโค
บอก ว่าจะบอก
มหาลาโภประสิทธิเมตตาติยัมปี สี
อาจารย์สมจิตบอกว่า
สี
พระพุทธรูปปางประทานพรความสูง
สุวรรณา คราชวิสุทธิเทวา
จากพระบาท
มหานาโภ
จากพระบาทคือมองใดคุณโยม
มหาลาโภ
มองตีนเพิ่นน่ะนะบอกภาษาบ้านเฮา มองตีน
ประสิ
บอกภาษาราชาศัพท์บอกว่าที่พระบาทที่พระบาทสูง
ทธิเม เตี
1 2โอ้เปลี่ยนไม่นะ
ยนสี
เสียงไม่มันก็คือกันบ่ต่างกันเฮียนะ
แก้วคำกองนาคีนีวิสุทธิเทวี
สุคนสุกินเข่าภาษาเฮาสั่งมาต่าง สุคนสุอาบน้ำสั่งมาเกี่ยงต่างกันแท้นอบ่คนคือกัน
ม นาคี มหาลาโภประสิทธิเม
แต่บ่บุญบ่หลายเท่ากัน
โตติยัมปี เสี
โยมพ่อโยมแม่โยมคณะศรัทธา
ย นสี
เจ้าภาพนะในวันนี้นะครับที่
แก้วคำกองนาคีนีวิสุทธิเทวี
ร่วมกันมา ทำบุญนะครับ
ม นาคี
ไปโปรยใส่ฐานพระ
มหาลาโภ
บอกว่าจะบอก ขนาดส่วนสูงของพระประธานคุณโยม
ประสิทธิเม
จากพระบาทไปจนถึงเศียร
ตาติยัมปี
เบาภาษาบ้านเฮาว่าจากตีนไปหอดหัว
เสี ย นสี
ไปหอด รวมความสูงจากฐานบัว
แก้วคำกองนาคีนีวิสุทธิเทว
จากฐานบัวไปถึงเศียรคุณโยม
ี ม นาคี มหาลาโภ
6 เมตรคุณโยมเฉพาะฐานบัวนี่เมตรหนึ่งได้บ่อาจารย์สมจิต เมตรหนึ่งนะคุณนะ
ประสิ
โยมพ่อโยมแม่5
ทธิ เม
กับ 6 6 กับ 5 ได้แล้วเด้อ
เสเท กิจจังเสเทกัมมังเสทิการิ
คุณโยมยังบ่ทันขัดใจขออีกจะ
ยังตถาคโตเสทิเตโชชัยโยนิจจังสิทธิลาโภ
โตหนึ่งได้บ่หลวงพ่อว่าซั่น จัดไป ว่าซั่น โอ้
วิลังกรังสภาสิทธ
อาจารย์สมจิตเพิ่งบอกใหม่คือจะบอกหลายขุมแค่นอนิ
ภวันโตเม
เฉพาะฐานพระพุทธรูป เมตรครึ่งคุณโยมเมตรครึ่ง รวมทั้งฐานกับองค์พระประธานพระ ก็คือ6 เมตร 50คุณโยม สมบูรณ์แบบคุณโยมเจริญพร เชิญเจริญพรอธิษฐานจิตอธิษฐานใจนำกันเด้อโยมสมบัติข้าวสวย ของพระประธานคุณโยม จากพระบาทไปจนถึงเศียร เบาภาษาบ้านเฮาว่าจากตีนไปหอดหัว ไปหอดเศียรเพิ่นสูงสำใดคุณโยม5 เมตรคุณโยม5 เมตร 5 เมตรเลย
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธังวันทามิธัมมังวันทามิสังฆังวันทามิ สี สี สุวรรณ คราชวิสุทธิเทวา มหานาโค มหาลาโภประสิทธิเมโทติยัมปี สี สี สุวรรณ คราชวิสุทธิเทวา มา นาโค มหาลาโภประสิทธิเมตาติยัมปี สี สีสุวรรณ คราชวิสุทธิเทวา มา นาโค มหาลาโภ ประสิทธิเม เสียนสี แก้วคำกองนาคีนีวิสุทธิเทวีมานาคีมหาลาโภประสิทธิเมโทติยัมปี เสียนสี แก้วคำกองนาชีนีวิสุทธิเทวีมหานาชีมหาลาโภ ประสิทธิเมตาติยัมปี เสีย เสีย แก้วคำกองนาชีนีวิสุทธิเทวีมหานาชีมหาลาโภ ประสิทธิเม เสเทกิจจังเสเทกัมมังเสทิการิยังตถาคโตเสทิเตโชชัยโยนิจจังเสทิลาโภ นิลันตรังสปาสิทธิภวันโตเม นะโมตัสสะภะคะ วะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
คนได้ใจนี่ ไปผูกคอต่อแขนจะไปผูกคอเด้ จะผูกคอต่อแขน จะไป ผู้ซอยเพิ่นตักปูนผู้ละจอบผู้ละจอบ เป็นมงคลหลายแต่ก็รอผ่า หาดี
ปู สุวรรณนาคา ราชปู สุวรรณนาคราช ปู สุวรรณนาคา ราชปูสุวรรณนาคราช บังเกิดองค์ทรงธรรม น้ำสุวรรณนาคมากบนยา นาคาทรงงาม เลื่องลือนามกายา ทรงพระวรกายใหญ่ยางดังทองล่องลอย คอยอยู่ว่างนานมานานพันปี พิธีสมพระฤกษ์เสือนมา มาเยอะ มาเยอะ มาเยอะเสินปู่เจ้า มา มาเยอะมาเยอะ มาเยอะเสินปู่เจ้า มา
เอาแม่คุณศูนย์ บ้านไหนก็
เสินเจ้าปู่สุวรรณนาคา องค์นาคราเสกสรร โหยภัยไม้ทุกหายโมมาน มาลายลานเสื่อมสูญ เดชะบุญ มนต์กำนำพา ทรงบนญานาคา นัน เฮาลูกหลานสายานาคา น้อมวันทายืนถวาย สวรรณาคา สัญญาแม่นหมาย พบภูมิใดให้ได้ถวยไทย องค์นาคา